สวัสดีครับ สวัสดีครับ เนี่ยมาทำอาหาร เย็นกินกันเด้อ กันที่หนึ่งก็ตั้งถาและกาจุดเกต หน่อยอ่ะ อ่าติดแล้ว กันต่อไปก็ใส่น้ำมัน เนาะ ใส่น้ำมัน ใส่นิดเดียวพอ คือจะพัด พัดมะเขือ เนี่ย พัดมะเขือเนี่ย นี่มะเขือพัดมะเขือแล้วก็ใส่หอมบัวใหญ่กับกระเทียม เออแล้วก็กับไข่นี่อาหารคนแก่ เนาะ ใส่ใส่เอ่อ ไอ้เรื่องผักเอ่อตัวดองเออซีอิ๊ว ตามที่ว่าผักบัวก็หวานนะเอาลูกมันเล่งเลยโรนแล้ว ใส่กระเทียมหัวหอม นะกระเทียมหัวหอม ว้าบ คนมันมันคนมันนอกมันโรกันนี้ สบายสบายอยู่เลยกินได้ง่ายๆ อ่า ให้ปอหอม อืม ผัดได้ปอมันหอมหอมมาเจียมเกียม เนาะฮ่าฮ่า ถึงกา จะได้แล้ว ปอหอมหอม ใส่เคยนี่ไข่อยู่ไหน ไข่อยู่ไหนใส่ไข่ ใส่เอกเอกเอก ใส่เอกเอกเอก แต่ไม่ไม่ใจรุงหน้านี้มันตอนทำ โอเค ใส่เอกเอก วับ ใส่แล้วก็หนึ่งไปอีก โอเค อืม แล้วก็ใส่ เอ่อ เต้าเจี้ยวเออตัวดองตัวดองมาโรน มันปากใต้ถูกเขาเรียกตัวดองแต่ว่าปากเหนือเขาเรียกเต้าเจี้ยวปล่อยลงเลย วับ อ้าว ผัดไปเลย เนี่ยอาหารเย็นก้อง คนกวาวชวน กวาวชวนในชวนนะครับ ยังไม่โรยตำเปลือ เออเนี่ย <coughs> แล้วก็ ใส่ อืมมะเขือ นี่มะเขือลงไป นี่มะเขือลงไป คว้านมาเร็วครับ อืม หอมเร็ว หอมน่ากินมากเลย หอมน่ากินมากเลย อืม เนี่ยลูกเกลือเนี่ยลูกเกลือเจ้าปลา ลูกเกลือ ไข่เป๋ลูกเกลือข้างกบได้แบบนี้นะ เรามาทำกินได้เลยประยุกต์ใจกินได้เลย หรือว่าไอ้ที่ท่านช่วยก็ เยอะ ที่อยู่ ดำหน่อยนึง เออ สีออกจะมาสวยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม สีออกจะมาสวยแล้วสีออกสวยแล้วฮ่าฮ่า เห็นไหม อืม อืม แต่ว่าผักไม่ทุก ผักผักยังไม่ทุกก็หยดน้ำหน่อยนึงนะหยดน้ำตะกี้เนาะ หยดน้ำนิด วาบเนี่ย หยดน้ำตะกี้ หยดน้ำตะกี้ อืม นี่อาหารของคนชรา อาหารของคนชรา ไข่กับปัก ไข่กับปัก อืม เครื่องปรุงรสอุ้ย เอาไปล้างที่ลูก เอาไปล้างที่ลูก เครื่องปรุงรสแล้วอย่างนี้คือผักอันนั้น อ่า ก็กายลวกมาไว้แล้วเนาะ ใส่น้ำตาลหนึ่งถึง เออหนึ่งช้อนชา ผงชูรสกาถึงช้อนชา และน้ำปลานิดนึงเพราะว่าเอ่อ เอ่อไอ้เรื่องเต้าเจี้ยว เออ มันกินอยู่แล้ว โอเคได้มาแล้ว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะรู้ ขอบคุณนะครับอุ้ยหอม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  เนี่ย <coughs> กินทำน้ำจุบเคย เคยชุมพรหรือว่าเคยกระบี่ หรือว่าเคย ระนอง นั่นแหละร้อยมากเลยทำน้ำจุบเคย อืมได้ได้แล้ว อืม อาหารของคนความส่วน เนาะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ก็ติดกดติดตามให้ เอ่อก็กายชาแนลด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ก็กายชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ